มองโจทย์ยังไงให้ได้คะแนนฟรี น้องๆครับ ข้อนี้พี่น็อตพามาดูโจทย์เรขาคณิต มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่รูปหนึ่งแล้วมีวงกลมแนบอยู่ด้านใน สี่เหลี่ยมรูปนี้มีด้านยาวทุกด้านเท่ากับ แปด หน่วยนะครับ ถามว่าพื้นที่แรเงา มีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้สังเกตดูให้ดี ถ้าเกิดเราลากเส้นทะแยงมุมอีกเส้นหนึ่งเป็นกากบาทเลย จะเห็นได้ว่าพื้นที่แรงเงานี้เนี่ยมันมีชิ้นที่มันเท่ากันอยู่ทั้งหมด แปด ชิ้นรอบๆ ตรงมุม สี่ มุม การหาพื้นที่แรงเงาในรูปนี้เนี่ยเราก็จะเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบออกด้วยพื้นที่วงกลม ก็จะได้พื้นที่ของมุม สี่ มุม แต่เราต้องการแค่ หนึ่ง ใน แปด ของพื้นที่ที่เหลืออยู่เท่านั้นตามพื้นที่ที่แรงเงาที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นข้อนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ แปด คูณ แปด นะด้านคูณด้าน ลบด้วยพื้นที่วงกลมคือพายคูณรัศมีกำลังสองอย่าโดนโจทย์หลอกนะครับ รัศมีของวงกลมมีขนาดเท่ากับ สี่ เท่านั้นคือครึ่งหนึ่งของความยาวด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากตรงนี้นะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่วงกลมมันจะได้ หกสิบสี่ ลบด้วย สิบหก พาย ทั้งหมดนี้หารด้วย แปด เพราะต้องการแค่ หนึ่ง ใน แปด ของมันเท่านั้นคือพื้นที่แรงเงา เมื่อหารด้วย แปด ก็จะเหลือทั้งหมด แปด ลบด้วย สอง พาย เป็นคำตอบข้อนี้ครับ